จะไปเดินเล่นนะคะ นี่เลย อันนี้มื้อเที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่ามาญี่ปุ่นนะกินเยอะมากนะคะ ก็อาฝากซองหน่อย เราก็จะ กินโปรตีนเข้าไปลีนไขมันนิดนึงนะคะ แม่ลูกสามแล้ว ถ้าโปรตีนไม่ถึงแน่นอนค่ะอ้วนแน่นอน นี่รสข้าวโพดนะทุกคนหอมมาก หอมเหมือนแบบ น้ำข้าวโพดจริงๆ ที่แบบว่าไม่ได้มีโปรตีน แต่จริงๆแล้วมีโปรตีนถึง 20 กรัมเลยนะ แล้วก็อิ่มนานมาก และที่สำคัญนะคะ สารอาหารครบถ้วนคือ เอาเป็นว่ามื้อนี้หน่อยก็ไม่กินอะไรละ กินโปรตีนอย่างเดียว อยู่ได้แบบไปถึงเย็นเลยนะคะทำไมคนเราถึงขาดโปรตีนไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดขาดโปรตีนนะ จะทำให้เราอ้วนง่ายมากทุกคนอ้วนง่ายจริงๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มีกล้ามเนื้อไง คือโปรตีนเข้าไปช่วยให้เรามีกล้ามเนื้อไอ้กล้ามเนื้อตัวนี้แหละค่ะ มันจะเป็นเตาเผาให้เราเนี่ยเผาผลาญไขมันกินอะไรก็ไม่อ้วน กินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะ นี่เลยโปรตีนที่ดีที่สุดของเราค่ะ